สวัสดีครับก็ผมต้องกาวคริปโตนะครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมกับในสัปดาห์นี้นะครับผมตอนนี้ก็คือเริ่มอาการดีขึ้นนะครับ ได้กายภาพบำบัดหลายรอบแล้วก็เลย ค่อยชั่วขึ้นนะครับผมสำหรับคนที่เป็นห่วงเป็นใยตอนนี้ก็ไม่ต้องเป็นกังวลกันอีกต่อไปว่าผมจะเป็นอะไรนะครับผมนะได้แรงใจจากทุกคนในช่องนี้นะครับผมสุดยอดมากเลยนะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือใครที่พยายามฟ้องผมเนี่ยเลิกเถอะ หลายรอบแล้ว มันไม่ใช่แล้วอ่ะพี่ <laughs> มันไม่ใช่แล้วอะครับ จบไปเถอะ อย่าฟ้องต่อเลยเสียเวลา นะโอเคก็ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะผมว่า Bitcoin ในช่วงนี้ตลาดคริปโตช่วงนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเอาละมา เราดู ภาพรวมกันก่อนนะผมภาพรวมของตลาดเนี่ยก็ได้บอกว่าตอนนี้ มันพักตัวอยู่บริเวณแถวนี้ซะส่วนใหญ่นะครับผมเอานี่เราขยายให้ดูก่อนเลยนะครับผมใครที่ดูอยู่ในกลุ่มแชทของ ผมนะครับผมก็อันนี้เลยนะครับผมก็ยังอยู่ในช่วงนี้แล้วโปรไฟล์นี่ ยังอยู่ในช่วงของราคาตรงนี้แสดงว่า volume profile ตรงนี้นะผมส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณทุนส่วนใหญ่นะจะอยู่ที่307ถึง302นะมีค่อยๆมาบ้าง30,000ต้นๆนะครับผมใครได้ตรงนี้นะก็เก็บกอดไว้ดีๆเลยแล้วกันนะคือผมเนี่ยบอกได้เลยว่าช่วงนี้ใครที่อยากจะเล่นคริปโตอยากจะสะสมคริปโตไว้เนี่ยช่วงนี้แหละนะครับผมเป็นช่วงนาทีทองนะครับผมนาทีทองสำหรับอะไรสำหรับการที่ว่าช่วงเนี้ย มันเป็นช่วงสุดท้ายนะครับผมที่เก็บของสำหรับรอคนไล่ราคานั่นเองนะ ซึ่ง เป็นความโชคดีนะครับผมของช่องนี้เลยนะครับผมเนี่ยใครดูช่องนี้นะครับผมโชคดีแน่นอนเก็บช่วงนี้ซะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับผมเก็บช่วงนี้เก็บตัวดีๆเก็บตัวพื้นฐานที่มี ความดีนะครับผมก็คือมีโปรเจกต์ดีๆไว้อะนั่นแหละ โอเค ตอนนี้นะครับผม เราก็ยังอยู่ในโซนเดิมๆ พื้นที่เดิมๆแล้วก็ไซด์เวย์กรอบเดิมๆนะครับผมไม่ได้ไปไหน ดังนั้นผมก็ไม่มีอะไรที่จะวิเคราะห์กันนะครับผมแต่ฟังดีๆนะครับผม ข่าวของ XRP ที่ถูกกลต.ฟ้องนะครับผมตอนนี้ XRP ชนะคดีนะครับผมเอาจริงๆเนี่ยตอนเนี้ย ตัวกฎหมายตัวอะไรทุกอย่างตัวฎีกาเรียบร้อยปุ๊บ จบ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผมกลต.แพ้แล้ว แพ้ตรงไหนแพ้ตรงที่ว่า XRP เนี่ยมันไม่ใช่สินทรัพย์ควบคุมนะครับผมไม่ใช่สินทรัพย์ของตัวบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับผมที่ เขาจะต้องเข้ามาควบคุมซึ่งถ้าเกิดว่า เขามองว่าเป็นสินทรัพย์ ตรงนี้นะครับผมกลต.ก็มีอำนาจในการควบคุมแล้วก็สร้างตลาดเองนะครับผมต้องออกใบประกาศก่อนนะก็คือแต่ว่าคริปโตตรงนี้คือไม่เป็นสินทรัพย์พอไม่เป็นสินทรัพย์อะไรพวกนี้นะผมก็กลายเป็นว่าเอ้ย จบตรงนี้ XRP มีความพุ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวเราให้ดู XRP กันเลยนะครับผม XRP เนี่ยจากตรงนี้นะครับผมนี่ เส้นที่ผมขีดไว้เนี่ยมันคือเส้นที่มันจะต้องชนต้องถึงอะไรอย่างนี้นะผมขอบล่างขอบบนขอบบนสุดมันมาถึงแล้วนะผมเกือบ1ดอล เกือบกลับมา1ดอลแล้วนะผมก็คือขึ้นมาถึง 0.92 นะมีคนออกไปเรียบร้อยแล้วก็มีแรงขายที่ ลงมาปรืดเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ XRP ใช่ไหม อันเนี้ย เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะครับผมว่า เป็นมาตรฐานในการวางไว้เลยนะผมว่าคริปโตในโลกนี้นะครับ จะ ไม่ได้เป็นสินทรัพย์ควบคุม พิเศษนะครับผมกลต.ไม่สามารถควบคุมได้ดังนั้นแล้วเนี่ย หลายๆตัวก็จะพุ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผม เรามาดูทางฝั่งของ DXY กันบ้างนะผม DXY เนี่ย ได้ข่าวมาว่ามันจะร่วงแล้วใช่ไหมนี่นะครับผมมันร่วงเรียบร้อย ขึ้น1ขึ้น2ร่วงปรืดไป นี่กลายเป็นว่านี่เลยจะลงมาแตะตรงนี้ก่อนนะประมาณ98แล้วถ้าเกิดภาพรวมตรงนี้นั่นหมายความว่า ความแข็งแรงของ USD นะครับผม ตกลงมาแล้ว ซึ่งการ อ่อนค่าของราคาของตรงนี้นะผมก็คือตัว US ดอลลาร์เนี่ย มันอ่อนตัวลงพอมันอ่อนตัวลงเสร็จแล้วเนี่ยการจับจ่ายใช้สอยอะไรพวกนี้มันจะเริ่มขยายตัวขึ้นนะครับผมนะก็คือ เงินก็จะไปเข้าตลาดหุ้นเงินเขาก็จะไปตลาดสินทรัพย์ตัวอื่นๆเข้าทองเข้าคริปโต เข้าอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เป็นเรื่องปกติของเศรษฐกิจนะครับผมซึ่ง การดึงกราฟนะครับผมการดึงกราฟให้ขึ้นมาในระดับแบบนี้เนี่ย ทำตลาดในชิบหายมาเยอะแล้วนะครับผมเรียนรู้กันได้แล้วนะครับผมว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย มันมีแต่จะทำให้คนเนี่ยเดือดร้อนกันนะครับผม มัน ในเมืองไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรที่จะเดือดร้อนนะแต่ว่าพอเมื่อเศรษฐกิจเนี่ยมัน เป็นแบบโดมิโนนะครับผม จะทำให้ไอ้ใครที่ซื้อบ้านอยู่เนี่ยเสียดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นโดยที่เราเนี่ย จ่ายเท่าเดิมนะจ่ายเท่าเดิมแต่ว่าเสียดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอ่ะ คือแบบผ่อนบ้าน7,000อย่างเงี้ยโดนดอกเบี้ยไป 4,000 อย่างเงี้ยอะไรวะ <laughs> นะก็มันก็มีบวกค่าเสื่อมราคาของเขาด้วยนะครับผมนะแล้วก็ทำให้ ธนาคารในสหรัฐเนี่ยล้มชิบหายไว้ปวกเลยนะมันก็เลยกลายเป็นรูปนี้นะครับผมแต่ตอนนี้ ตลาดก็กำลังที่จะฟื้นตัวนะครับผม แล้วเราลองมาดูทางฝั่งของ USD.D กันบ้างนะครับผม USD.D เนี่ยก็ยังเกาะเส้นนี้อยู่นะครับผมเกาะเส้นนี้อยู่ ยังไม่ไปไหนนะครับผมลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นนะเกาะกันไปนะครับผมอันนี้ก็คือจะยังเป็นขาขึ้นใช่ไหมขาขึ้นถ้า แตะตรงนี้ลงเมื่อไหร่ปุ๊บจะเป็นขาลงทันทีนะครับผมปี๊ดนี่ประมาณนี้นะครับผมซึ่งโดมิเนนต์ตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันลงมาเนี่ยมันแปลว่าเงินเนี่ยมันจะเข้าคริปโต ถ้าส่วนใหญ่นะ โอเคเรามาดูทางฝั่งของ altcoin กันบ้างนะผม altcoin อันนี้ก็คือเฉพาะของ altcoin อย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับผมไม่มี Bitcoin ไม่มี ETH ใดๆเลยนะครับผมก็มีการขึ้นมานะครับผมการขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็ผมก็มองว่าไอ้ตรงเนี้ย มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่มองว่า มันจะผ่านขึ้นไปหรือเปล่าไอ้ C ตรงนี้นะผม C ตรงเนี้ยถ้าผมมองผิดเนี่ย ก็ยินดีด้วยนะครับผม B ถ้า B เนี่ยลุกขึ้นมาตรงนี้และ C จะเทสตรงนี้ก็ สุดยอดนะครับผมอันนี้คือไปต่อแน่นอนนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยก็ B ผมมองไว้ว่า B แล้ว C ลงมาย้ำอีกรอบหนึ่งเป็น Double Bottom กันนะครับผมจะมีอีกหลายๆตัวนะครับผมที่ ตัวล่างๆอ่ะตัวล่างๆอ่ะจะล้มไปก่อนหลายตัวอยู่นะครับผมแล้วค่อย เงินเนี่ยกลับมาเข้าสู่ตัวที่มันมีความโอเคมากเลยนะอย่างคอม เราพูดถึงคอมกันบ้างนะครับผม คอมตัวนี้คือแรงจี๊ดเลยนะครับผมไปถึงฝั่งฝันแล้วนะผมประมาณ 85 86 นะครับผมเกือบ 86 นั่นเองนะครับผมซึ่ง โอ้ ผมตอนแรกเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะถึงด้วยซ้ำไปนะครับผมแต่ ปรากฏว่านะครับผมมันถึงว่านี่เส้นนี้ นี่เส้นอะไรเส้นเทรนของมันนะครับผมเส้นเทรนของมันตอนเดิมๆมันเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมพอเมื่อมันเบรกขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมมีการ test เส้นมีการพุ่งขึ้นเราก็จะสามารถเอาเจ้าตัวของ Fibonacci Trend Base นะครับผมมาวัดกันได้นะครับผมก็ขึ้นไปลงนี้ test ไปถามว่ามันจะขึ้นไปถึงตรงไหนนะครับผมจุดสูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่173ดอลนะครับผมเพราะว่ามันเคยขึ้นไปถึง สูงสุดอยู่ที่ประมาณสักนี่เลยนะครับผม800กว่าดอล900กว่าดอล อะไรวะ <laughs> ใครที่ถือมาตั้งแต่ตรงเนี้ย โอ้โหฟินกันชิบหายไปปวกเลยนะครับผมแต่เอาเป็นว่าตอนเนี้ย ถ้ามันขึ้นถึงประมาณสัก173เนี่ย เป็นผมผมก็ไปแล้วอุ้ยมันขึ้นมากี่เท่าแล้ววะเนี่ยต่อให้ซื้อจากตรงนี้นะ แต่ผมไม่แนะนำให้ซื้อจากตรงนี้นะครับผมเพราะว่า ต้องรอให้มันย่อลงมาหน่อยเนาะ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่าเรารอ test ใช่ไหมขึ้นไปตรงเนี้ยมันก็200กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมอันนี้300กว่าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เท่าไหร่400% โอ้โหว้าว โอ้ <laughs> ถือไว้20,000ใช่ไหม3 2 4 8ก็ได้เงินกลับมา 80,000 บาทอะไรอย่างนี้นะผมแต่ว่าอันนี้ คุยกันเล่นๆนะคุยกันเล่นๆไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่ว่า ด้วยความที่ว่าเป็น trigger bull run ตอนรอบนี้นะผม ก็บอกได้เลยว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันสดชื่นขึ้นแน่นอนนะครับผม โอเค มาดูอย่างฝั่งกาล่าของเราบ้างนะผมกาล่าเนี่ย ถ้าดูภาพรวมนะ ไอ้ตรงเนี้ยจริงๆเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นแนวรับตั้งแต่ตอนเลยนะผมตั้งแต่ยังไม่เกิดกราฟนี้นะครับผมเนี่ย อันนี้ double bottom ใช่ไหมถ้ามีการ double bottom ปุ๊บปุ๊บขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้ว้าวนะอันนี้ว้าวอันนี้ว้าวแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะผมคนดอยตรงนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะผมคนที่ตามผมเยอะมานี่ก็ เยอะเหมือนกัน <laughs> อ่ะไม่ต้องห่วงนะผมก็ยังดอยอยู่ไม่เป็นไร <laughs> ผมก็พยายามถัวมาจนกระทั่ง มันก็ สุดมือละสุดมือละพอร์ตไม่แตกก็บุญแล้ว <laughs> ตอนนี้นะ โอเคดู Flux นะผม Flux นี้ตอนนี้คือแบบมันอยู่ใต้เส้นใช่ไหม ซึ่งไอ้ใต้เส้นตรงนี้นะผมถ้ามันยังไม่หลุดไอ้โซนเนี้ยโซนกรอบเหลืองๆตรงนี้นะผมก็ยังถือได้อยู่นะ ใครที่จะถัวตรงนี้ก็ตามนั้นนะครับผมถัวได้ไม่มีปัญหานะ BNB นี่ก็ หน้าตาคล้ายๆกับเจ้าตัวของ Flux ตะกี้นะครับผม แต่ว่า Flux เนี่ยมันจะเหมือนกับประมาณว่ามันอยู่แค่นี้ใช่ไหมแต่ว่า BNB เนี่ยมันจะยาวมาขึ้นมาตรงนี้ตั้งแต่ 50 ดอลขึ้นมา ตั้งแต่ 50 ดอลขึ้นมาตรงนี้จนถึงประมาณสักตรงช่วงนี้นะผมก็จะเป็นช่วง สตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่อง อันนี้ช่วงนี้คือจะอยู่ในช่วงของ under volume แล้วนะครับผม under volume เนี่ยก็คือหมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยน่ะ มันเป็นช่วงสะสมของ แล้วก็มีการย้ำตรงนี้ การย้ำตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในการ sideway นั่นเองนะครับผม ซึ่งการที่มันยกตัวอย่างนี้แล้วมีการเห็นเส้นแนวต้านตรงแถวๆนี้นะครับผม แล้วมันยังเกาะเส้นนี้อยู่นะครับผม มีโอกาสที่ยังจะพุ่งขึ้นอยู่นั่นเองเนาะอันนี้ก็รอดูcycle หน้าต่อไปนะครับผม ส่วนใครที่ เก็บ Solana ไว้ตามที่ผมบอกนะครับผมต่ำกว่า 20 เนี่ย ยินดีด้วย ไม่มีอะไรจะพูดนะครับผมแต่ยินดีด้วย นะ ก็คือ ดอกแรกกำไรดอกแรกตรงนี้น่าจะ ได้แล้วนะครับผม แล้วก็ รอจังหวะ rebuy นั่นเองนะครับผม rebuy เนี่ย ถามว่า มันจะเกิดขึ้นตรงไหนบ้างนะครับผมก็เกิดขึ้นแถวโซนช่วงประมาณ 26 ถึง 24 เนี่ยครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันยัง sideway แถวนี้อยู่นะครับผม เก็บแม่งเลยเก็บแม่งเลย ลงมาเก็บไม้หนึ่งเก็บไม้หนึ่งเก็บไม้หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับผมนะก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสะสมไว้นะครับผม ส่วน Matic เนี่ย Matic เนี่ยผม มีความ proud ในการนำเสนอมากเลยนะครับผมคือว่านี่ปีดขึ้นไปเนี่ย รอให้มันลงมาเส้นนี้ก่อนลงมาเส้นนี้ก่อนถ้าเกิดจะเล่นนะ ลงมาเส้นนี้ประมาณสัก 0.72 อะไรเงี้ยนะผมแต่ว่า ROI มันน้อยหน่อยนิดนึงนะผมแต่มันมีความเสถียรภาพสูงอยู่นะครับผม นะเพราะว่าราคามันไม่ไปไหนเท่าไหร่นะสูงสุดก็ประมาณสัก1.6 ดอลเท่านั้นแหละแค่นี้ก็หัวตารางแล้ว ส่วน EGLD นะผมหรือ มันเปลี่ยนชื่อใช่ไหมมันเปลี่ยนชื่อเป็น Muta X อะไร Multiverse X ใช่ไหม อ่ะ ผมให้แค่นี้พอละ นี่ Cup and Handle มีแนวต้านอยู่ประมาณ 38 ดอล อันนี้ถ้าวัดกันสูงสุดก็จะอยู่ประมาณสักนี่ 45 ดอลนี่ครับ ก็ไม่มีอะไรนะ ตามนั้น เนาะ ส่วนตัวสุดท้ายเลยนะผมที่เราจะดูก็คือ Bitget Bitget ถามว่า ซื้อได้ที่ไหน ซื้อได้ที่ Bitget นั่นแหละนะครับผมก็ยังอยู่ในกรอบเส้นประสีแดงๆตรงนี้นะครับผมก็ยังเป็นการสะสมของกันอยู่นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากสะสมของตรงนี้นะผมก็ไปใช้บริการที่ Bitget ได้นะครับผมลิงก์จะอยู่ใต้ description ของผมนะครับผม ก็ สมัครผ่านลิงก์ผมเนี่ย ผมจะดูแลให้นะครับผมมาบอกผมด้วยละกันนะครับโอเคก็ เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ยาวมากแล้วนะโอเคก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วกดแชร์กันด้วยนะครับผมส่วนที่ของวันพุธกับวันศุกร์เนี่ยที่ไม่ค่อยมีอะไรเลยเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะไปหาหมอ แล้วพอหาหมอเนี่ยแล้วผมก็ง่วงนอนพอง่วงนอนมีการฉีดยาบ้างมีการกินยาบ้างแล้วก็บางทีทำกายภาพบำบัดแล้วมันล้าบ้างนะครับผมก็เลยทำให้ผมเนี่ยกลับบ้านมานอนบ้างไปตั้งแต่เช้าอ่ะ แล้วถามว่าทำก่อนได้ไหมมันก็ทำได้นะผมแต่ว่ามันก็ เจ็บหลัง <laughs> แค่นั่งตรงนี้ผมก็แบบรู้สึกว่าโอ้มันทรมานเหมือนกันนะโอเคก็ ผมจะไม่ทิ้งการวิเคราะห์กราฟนะครับผมอัปเดตกราฟอะไรอย่างนี้นะครับผมนะเอาไว้ก่อนแล้วกันนะผมสำหรับอย่างอื่นเนาะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมรักทุกคนครับจุ๊บๆขอได้กำไรด้วยนะครับผมใครที่อยากจะสนับสนุนการรักษาพยาบาลผมนะครับผมก็ เสพผู้เสพกาวตรงนี้ได้นะครับผม <laughs> สาธุช่วยหน่อย